August fourth, we were chilling in the house. Said I'm done.
สวัสดีนะคะกลับเข้ามาเจอกันกับกิฟอีกแล้วนะ วันนี้นะคะกิฟก็จะมาเป็นแชร์ลิปสติกทั้งหมด ห้า แท่งของกิฟนะคะ ที่กิฟแบบใช้บ่อยมากตอนที่กิฟแบบว่าไม่แต่งหน้านะคะ แต่เหมือนมันจะมีบาง moment ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากแต่งหน้าแต่ขอรู้สึกว่าเออให้ปากมันมีสีนิดนึงไม่ให้มันดูแบบซีดเกินไปนะคะ แล้ววันนี้ทั้ง ห้า แท่งที่กิฟแบบว่าใช้อ่ะมันก็จะมีทั้งที่แบบถูกและดีแล้วคือถูกและดีจริงๆ แล้วก็จะมีแค่แท่งสองแท่งที่แพงแต่ดี แต่ก็คือคุณภาพก็คือแบบดีมากๆนะคะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าทั้งห้าแท่งมีอะไรบ้างนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ แท่งแรกนะคะ บอกเป็นลูกรักมาก ป้ายยาไปแบบหลายคนมากๆนะคะ Poetic Movement นะคะ สีนี้ก็คือสีเบอร์สี่นะคะ Petal นะ มันจะมีความเป็นนูดชมพูสาวหวานอะไรเงี้ยน่าจะชอบนะคะทาเป็น everyday ก็ได้รุ่นนี้ของเขานะคะ เนื้อของเขาอะมันเป็นแบบเนื้อแบบบางเบาคือรู้สึกว่า finish มันคล้ายๆแบบเนื้อ velvet อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็คือแบบลื่นมากคือเกลี่ยได้ง่ายมากนะคะ ที่สำคัญอันนี้คือทาแล้วแบบไม่ตกร่องนะ คือกิฟชอบมากๆ คือเป็นอีกสีหนึ่งที่แบบกล้าพูดเลยว่าทาบ่อยมากแบบมากๆจริงๆนะคะ อันนี้ แท่งต่อมานะคะก็ four U two LIP GLAM สีเบอร์ หก Secret Nude นะ จะมีความสีออกเป็นแบบนูดน้ำตาลชมพูนิดนึง รุ่นนี้ของเขามันเป็น Glossy Lip อะฉะนั้นรู้สึกว่าคนปากแห้งก็ทาได้แล้วตกร่องแล้วก็กลบสีปากเดิมได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็pigment ก็คือแน่นมากต่อมานะคะ Canmake Stay-On Balm Rouge สีเบอร์ สอง นะคะสีนี้สำหรับกิฟรู้สึกว่ามันมีความเป็นแบบชมพูอมส้มๆนิดนึงนะคะ รุ่นนี้ของเขามันเป็นลิปบาล์มฉะนั้น pigment ของเขามันอาจจะแบบไม่ได้แน่นมาก อาจจะไม่ได้กลบสีปากเดิมได้มากเท่าตัวอื่นๆนะคะ แล้วรุ่นนี้ของเขานะคะคือเป็นลิปที่มันมี ยู วี Shield ด้วยนะคือว่าเอ้ยมันเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่ดีนะคะ ไม่ค่อยเห็นลิปที่มันจะมีแบบ ยู วี Shield เหมือนตัวนี้นะคะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบถ้าใครแบบว่าชอบสายงานเครื่องสำอางของญี่ปุ่นนะคะ คือไม่อยากจะให้พลาด canmake รุ่นนี้จริงๆนะสีต่อมานะคะก็จะเป็น romand Glasting Water Tint นะคะ อันนี้สีเบอร์แปดนะ สีเบอร์แปดมันจะมีความเป็นชมพูตุ่นๆม่วงๆนิดนึงอะจะว่าแบบกลีบกุหลาบแต่มันมีความแบบตุ่นมากกว่านั้นนะคะวันไหนกิ๊ฟไม่ได้อยากทาสีแบบหวานๆอะไรเงี้ยกิ๊ฟว่าจะทาตัวนี้แหละแต่ว่าสีนี้มันก็ไม่ได้ทำให้หน้าแบบดูดุเกินไปนะคะ อย่างคือที่กิ๊ฟชอบคือความฉ่ำคือฉ่ำมากสวยมากแล้วคือเม็ดสีแน่นนะคะ แล้วอีกอย่างที่พอเรากินข้าวอย่างเงี้ยความฉ่ำมันหายไปแต่ว่า stain ที่สีที่ปากคือมันค่อนข้างแบบแน่นเลยนะคะแท่งสุดท้ายนะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ Fenty Beauty นะคะรุ่น Gloss Bomb นะคะสีอันนี้ก็คือชื่อว่า Fenty Glow นะคะ รุ่นนี้ของเขานะคะคือเป็นลิปกลอสแต่กิ๊ฟรู้สึกว่ามันเป็นกลอสที่แบบไม่ได้เหนียวเหนอะหนะนะแล้วก็คือกลิ่นหอมมากเหมือนกินพวกแบบว่า candy ขนมอะไรอย่างนี้อยู่เลย แล้วก็อันนี้นะคะเหมือนเวลาทาแล้วอะมันให้รู้สึกความเหมือนแบบปากอวบอิ่มปากแบบดูจืดๆแบบเต็มๆอะไรอย่างนี้ด้วยลิปตัวเนี้ยคือราคาแรงที่สุดแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นแบบว่าแพงแต่ดีจริง ๆ แบบแนะนำจริง ๆ นะคะแล้วนี่นะคะก็เป็นทั้งหมด ห้า แท่งนะคะลิปสติกที่กิฟใช้ตอนเวลาที่กิฟไม่แต่งหน้านะคะ ทุกคนมีอันไหนที่โดนใจหรือว่าเพื่อนๆกำลังใช้อยู่บ้างไหมคะ ถ้ามีก็บอกกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ หรือหวังว่าจะชอบคลิปวิดีโอในวันนี้กันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะคะ จะได้มาเจอกันในวิดีโอต่อๆไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะบ๊ายบายค่ะ
August fourth, we were chilling in your house. Said I'm